สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรเลยครับถุงรอก DAIWA นะเป็นตระกูล LUVIAS นะครับเป็นขนาดเบอร์ สองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ สภาพก่อนล้างก็จะมีเสื่อมสภาพนะครับมีหมุนขึ้นมือนะครับ มีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับมาที่แรกหมุนเลื่อนๆหน่อยนะครับที่ไหลลื่นดีแล้วนะครับแต่ว่าขัดจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับตัว knob หมุนเลื่อนดีนะครับตรงจุดนี้เป็นบูทนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวจุดขยับนะครับจุดต่อมานะครับระบบสัญญาณเสียงรุ่นนี้ดังดีนะครับ คืออยากใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวผ้าเบรกเป็นเบรกสลัดมีทั้งหมดหนึ่งแผ่นนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับใส่จระบีสมุนแดกให้เรียบร้อยนะสำหรับ ตัวระบบเบรกนะครับจุดต่อมาลูกปืนไลโรเลอร์นะครับลูกปืนไลโรเลอร์ หมุนเลื่อนเนียนดีนะครับสำหรับลูกปืนตรงชุดไลโรเลอร์เป็นลูกปืนแท้นะครับชิ้นส่วนชุดไลโรเลอร์ก็สมบูรณ์ดีนะครับส่วนระบบเปิดปิดหน้ารอกนะเป็นระบบสปริงโช้คนะครับทำงานได้ปกติดีเปิดปิดนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืนมันเป็น anti reverse นะครับหยุดได้ดีถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวลูกปืนสมบูรณ์ดีนะครับส่วนตัวระบบแม็กซิลนะครับมาทีแรก น้ำมันแห้งสนิทเลยนะครับ ถอดล้างให้ใหม่นะความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบแม็กซิลนะครับเติมน้ำมันแม็กซิลให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวระบบแม็กซิลให้ดูนะครับจุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดมีสึกหรอบ้างนะครับตามอายุการใช้งานนะครับแต่เรื่องความรุนเลื่อนหมุนเลื่อนดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับมาที่แรกมีอาการค่อนข้างฝืดนะครับ ไหลเลื่อนดีแต่มีหมุนขึ้นมือนะครับเฟืองสึกหรอค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตัวนี้ชุดพันของ เอส แอล พี Work นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับรวมไปถึงชุดเฟืองสไลด์นะเฟืองเรียงสายทำงานได้ปกติดีนะครับใช้ได้สไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะครับ ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดนะครับก็สมบูรณ์ดีนะครับไหลเลื่อนดี เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ